ปี 2024 หรือว่าปีนี้นี่นะครับราคาของทองคำจะมีหน้าตาอย่างไรจะขึ้นจะคงที่หรือว่าจะร่วงหล่นลงไปนะครับท่ามกลางความตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์รวมถึงอัตราดอกเบี้ยจะกลายเป็นขาลง soft landing no landing หรือว่า hard landing เนี่ยทำให้ราคาทองเปลี่ยนแปลงขนาดไหนเดี๋ยวคิมเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับผมนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับที่มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีนะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงความรู้ทางการเงิน ที่ทำให้ชีวิตทุกคนดีขึ้นกันครับในคลิปชวนคุยเรื่องของราคาทองคำนะครับว่าปี 2024 หรือว่าปีนี้เนี่ยนักวิเคราะห์หรือทิศทางเนี่ยจะไปในทิศทางไหนครับซึ่งทางตัว paper ทองคำวันนี้นะครับผมเอามาจาก World Gold Council นะครับหรือสภาทองคำโลกนั่นเองที่จะมาชวนวิเคราะห์ว่า outlook ในปี 2024 เนี่ยทิศทางของทองคำจะราคาประมาณไหนนะครับท่ามกลางสถานการณ์ของเศรษฐกิจที่มี 3 รูปแบบเช่น soft landing hard landing หรือว่า no landing ครับหากพูดถึงราคาทองคำตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าราคาเนี่ยค่อนข้างดีดตัวสูงขึ้นมาที่สุดในรอบ 3 สัปดาห์เลยนะครับอันเนื่องมาจากเฟดเนี่ยนะครับมีท่าทีแนวโน้มนั้นในการ cut อัตราดอกเบี้ยตามการคาดการณ์ของตลาดนะครับเพราะเงินเฟ้อเนี่ยดูเหมือนจะควบคุมกันได้แล้ว อีกทั้งนะครับตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ในขาลงด้วยนะครับมีการอ่อนค่าที่สุดในรอบ 1 ปีเลยทีเดียว พอเงินดอลลาร์อ่อนเหมือนกับเงินอ่อนค่านั่นแหละครับราคาทองคำเนี่ยก็เติบโตขึ้นมานะครับซึ่งยิ่งในประเทศที่มีการอ่อนค่าของเงินรุนแรงเช่น Japanese yen เนี่ยนะครับทองคำเนี่ย all time high กันไปไกลเลยครับแต่หากดูจากตามเทรนด์จริงๆเนี่ยดอลลาร์เป็นขาลงทองคำกำลังทำตัวขาขึ้นนะครับรวมถึงดอกเบี้ยเนี่ยก็จะลดลงอีกด้วยทำให้ที่ทองคำน่าจะมาหรือเปล่า แต่อย่าเพิ่งคิดแบบนั้นครับมาลองดูวิเคราะห์กันดีกว่า หากดูในฝั่งของตัวราคาทองคำนะครับเมื่อเทียบกับแร่โลหะมีค่าตัวอื่นๆเช่น silver copper หรือว่าเหล็กลิเธียมหรือแพลตินัมนี่ครับทองคำสามารถ perform ได้ดีกว่านะครับทั้งปีเนี่ยขึ้นมา 14% นะตัวอื่นๆอย่างเช่น silver ที่เป็นเหมือนตัวตายตัวแทนของทองคำเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 3% เท่านั้นนะครับและหนักสุดเลยคือตัวลิเธียมเนี่ยครับร่วงไปกว่า 82% ครับซึ่งนักวิเคราะห์ก็มองว่าทองคำจะไปได้ต่อนะครับอาจจะขึ้นไปถึง 2,130 ในเร็วๆนี้ด้วยซ้ำทางด้านบทวิเคราะห์ของทางสภาทองคำโลกเนี่ยครับก็แบ่งเป็น 3 ขั้นตอนนะ scenario นะครับนั่นคือ soft landing ครับหรือว่าการลงจอดอย่างเบาๆเศรษฐกิจเนี่ยปรับฐานไม่ได้รุนแรงนักนะครับ2คือ hard landing ครับอันนี้คือร่วงหนักเลยนะและ3ครับคือ no landing ครับก็คือไม่เกิดอะไรขึ้นครับเศรษฐกิจเนี่ยไปต่อได้อย่างชิวๆนะครับแต่ละแบบเนี่ยครับก็ดีกับทองคำแตกต่างกันไปนะครับถ้าแบบ hard landing เนี่ยทองคำน่าจะดีที่สุดครับเพราะที่รักษาความมั่งคั่งได้รวมถึงนะครับหลบความเสี่ยงเยอะๆได้ด้วยครับถ้าเป็นรูปแบบอื่นเนี่ยอาจจะมีทรัพย์สินตัวอื่นๆที่ perform ได้ดีกว่านะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าทองคำจะราคาร่วงแต่อย่างใดนะยกอย่างเช่นถ้าเป็นการ soft landing นี่นะครับหรือว่าการปรับฐานเบาๆไม่ได้รุนแรงนักเนี่ยซึ่งนี้ถือว่าดีต่อเศรษฐกิจของโลกด้วยนะครับเพราะว่าการบริโภคการจับจ่ายก็จะมาแต่สถานการณ์แบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ดึงดูดมากสำหรับตัวทองคำครับแต่นักผู้เห็นก็ตั้งข้อสงสัยว่าการเกิด soft landing เนี่ยจะเป็นไปได้ ง่ายๆจริง ๆ หรือเปล่านะครับและครั้งนี้เนี่ยไม่เหมือนในอดีตแล้วนะฮะที่มีตัวความกดดันนะด้านภูมิรัฐศาสตร์ความขัดแย้งระหว่างอเมริกากับทางจีนรัสเซียและสงครามที่เกิดขึ้นในหลากหลายพื้นที่ครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าถ้าความเสี่ยงแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับทองคำจะกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่สำคัญมากในการที่กระจายความเสี่ยงรวมถึงหลบภัยต่างๆนานาหรือความผันผวนที่เข้ามาครับและอีกอย่างนึงนะครับความเป็นไปได้ในการที่จะเกิด soft landing ในเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเพราะปัจจุบันนี้อัตราดอกเบี้ยของทางเฟดเนี่ยขึ้นสูงอยู่ที่ 5%เลยทีเดียว อีกทั้งเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยก็ไม่ได้สู้ดีเลยนะครับไม่มีใครจะมาฉุดใครจีนเองก็ซึมๆนะฮะเงินก็ฝืดๆทำให้ทางเอเชียบ้านเราเนี่ยก็ซึมไปกับจีนด้วยนะครับยังไงก็ตามในความเสี่ยงในการเกิดการถดถอยหรือว่า hard landing เนี่ยนะครับก็ยังคงเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะวางใจได้เลยนะบรรดานักวิเคราะห์ก็จะมองว่าก็ควรมีทองคำเก็บไว้ในพอร์ตเพื่อประกันความเสี่ยงไว้ตัวหนึ่งก็ดีครับถ้าพูดถึงนะครับแนวคิดหรือแนวทางการวิเคราะห์ในช่วงปีนี้นะครับหลายคนก็จะมองว่าเป็นการเกิด soft landing นะครับก็คือไม่ได้ทรุดตัวหนักไม่ได้เกิด hard landing หนักๆเหมือนวิกฤตในอดีตนะแต่ว่าการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ดีเท่ากับปีที่ผ่านมานะครับอย่างเช่นทางอเมริกานะครับก็คือปีที่ผ่านมา 2023เนี่ยโตอยู่ที่ 2.3% นะครับแต่ปีนี้เนี่ยคาดว่าจะโตเพียงแค่ 1%เท่านั้นหรือว่าจีนนะครับจาก 5.2 จะเหลือเพียงแค่ 4.5 นะครับส่วนอินเดียนะครับจาก 7 เนี่ยจะเหลือเพียงแค่ 6.2 ญี่ปุ่นนะครับจาก 1.7 ที่เรียกว่าน้อยอยู่แล้วนะครับจะเหลือเพียงแค่ 0.5 เท่านั้นครับกล่าวคือในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับฐานเราอาจอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะทำให้การเติบโตดูเหมือนจะสูงครับแต่วันนี้เนี่ยฐานเราปรับมาสูงแล้วการเติบโตเลยดูเหมือนจะต่ำกว่าปีที่ผ่านมานั่นเองครับในขณะเดียวกันนะครับตัวเงินเฟ้อเนี่ยเริ่มที่จะผ่อนลงมาแล้วนะฮะหลายคนก็คาดการณ์ว่าแหมเดี๋ยวก็ลดดอกเบี้ยแหละจะลดลง 3-4 ครั้งอะไรก็ว่ากันไป เกิดการลงจอดแบบนุ่มนวล soft landing นี่ครับก็ถือว่าเป็นการมองโลกในแง่ดีพอสมควร แต่ต้องอย่าลืมนะครับว่ามีปัจจัยต่างๆนาที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของทางเฟดธนาคารกลางอีกเยอะครับเช่นเรื่องของการเกิดสงครามภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆนั่นเองครับและหากเราดูในฝั่งตัวเงินออมของประชาชนนะครับจะเห็นภาพว่าเมื่อก่อนนั้นเนี่ยเทรนด์การเติบโตของเงินออมก็มีมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็พีคขึ้นมาในช่วงตอนโควิดนั่นเองที่มีการแจกจ่ายเงินนะครับแต่วันนี้เนี่ยเทรนด์ของการออมเงินเนี่ยนะครับค่อนข้างหดตัวลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะเรียกว่าสูญเสียโมเมนตัมขาขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเมื่อเศรษฐกิจยังไม่ได้ฟื้นดีเท่าที่ควรนะครับเงินออมก็ลดน้อยถอยลงไปรวมถึงนะครับจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจในปี 2024 ปีนี้ด้วยจะเข้าการเลือกตั้งครั้งใหม่อีกแล้วนั่นก็หมายความว่าอาจจะมีเงินกระตุ้นชุดใหญ่นะครับเข้าสู่ระบบมากกว่านี้อีกก็ได้ครับอันนี้ก็เป็นผลดีของเศรษฐกิจนะครับแต่จะไม่ใช่ผลดีเท่าไหร่จากทางรัฐบาลหรือทางการคลังครับแต่ทว่านะครับในขณะที่หลายคนเนี่ยกำลังฝันหวานว่า มันจะเกิดการ soft landing นะครับแล้วก็ no landing อะไรแบบนี้เนี่ยมองกลับไปในอดีตต้องบอกเลยว่า soft landing เป็นเรื่องที่หาได้ยากมากๆนะครับท่ามกลางการขึ้นดอกเบี้ยสูงแบบนี้ครับดูจากกราฟจะเห็นภาพว่านะครับทุกๆ ครั้งเนี่ยที่มีการผงกหัวของตัวอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมานี่นะครับก็จะตามมาด้วยการถดถอยก็คือแถบเส้นสีฟ้าที่ทุกคนเห็นเลยแหละครับจะมีอยู่แค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับที่เป็นการเกิด soft landing คือครั้งนี้นะครับแล้วก็ครั้งตรงนี้ครับนั่นหมายความว่ามัน 80% นี้นะครับจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า hard landing ทั้งนั้นในกรณีที่เกิดอัตราการดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับแล้วก็ตามด้วยการลดดอกเบี้ยในที่สุดนั่นเองซึ่งปัจจุบันเห็นกราฟว่ามันค่อนข้างโดดสูงมากๆเลยนะครับและจะไม่มีการเกิด landing เลยไม่มีถดถอยเลยมันก็จะน่า แปลกเกินไปนะครับซึ่งหนึ่งปัจจัยที่จะบ่งชี้ความถดถอยนะครับนั่นคือตลาดแรงงานนั่นเองนะถ้าเกิดการว่างงานเกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ทำให้ตลาดมันก็จะถดถอยถูกไหมแต่วันนี้เนี่ยตลาดการจ้างงานจะค่อนข้างเข้มแข็งแข็งแกร่งนะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าในอนาคตต่อจากนี้เนี่ยอาจจะมีการถดถอยมาเกิดขึ้นก็ได้เพราะว่าหลายที่เนี่ยก็เริ่มที่จะปลดพนักงานกันแล้ว indicator หลายตัวเนี่ยก็จะเป็นตัวที่มันค่อนข้างล่าช้านะครับไม่ได้มาเร็วอย่างที่ใครหลายคนคิดรวมถึงตัวเงินเฟ้อเองก็ตามมานะครับซึ่งก็มีตัวดัชนีตัวหนึ่งที่บ่งบอกว่าในอีก 12 เดือนต่อจากนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดเศรษฐกิจถดถอยมากน้อยเท่าไหร่ครับจากทางบูมเบิร์กเนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณที่ 49% ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับ 55% ก็มีครับรวมถึงตัว Morgan Stanley เนี่ยบอกว่า 44% นะครับและส่วนของเฟดจากทาง Cleveland เองเนี่ยอยู่ที่ 28% ครับนั้นผู้เขียนจะชี้ให้เห็นว่านะครับหนึ่งคือ soft landing เนี่ยนะอาจจะเกิดได้ยากนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับในอดีตเนี่ย 80% เนี่ยนะครับจะเป็นตัว hard landing ทั้งนั้นเลยนะครับส่วนต่อไปคือ no landing ล่ะไม่มีการลงจอดใช่ไหมก็คือไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเศรษฐกิจยังเติบโตต่อไปได้เนี่ยอันนี้เขาบอกว่ามีโอกาสที่น้อยกว่านะครับใน scenario อันนี้ การเกิด no landing หรือการที่แบบไม่มีการพักฐานเลยเนี่ยก็หมายความว่าเศรษฐกิจค่อนข้างเติบโตได้เป็นอย่างดีนะครับกลับมาหมุนเวียนดีรายได้เพิ่มเติมขึ้นการจ้างงานก็ดีขึ้นแต่สิ่งที่ตามมานั่นคือเรื่องของตัวเงินเฟ้อนั่นเองเพราะว่าถ้าเกิดการฟื้นตัวของการผลิตในสหรัฐอเมริกานะครับรวมถึงการฟื้นตัวของค่าแรงแล้วเนี่ยยังไงเงินเฟ้อต้องกลับมาให้เห็นครับและสุดท้ายเฟดก็ต้องทำการเบรกความร้อนแรงด้วยการขึ้นดอกเบี้ยนั่นเองซึ่งสำหรับแนวคิดการ no landing เนี่ยก็มีสันนิษฐานที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับนั่นคือต่อให้อัตราดอกเบี้ยเติบโตสูงไปถึง 5% แล้วเนี่ยนะฮะแต่ในฝั่งของทางครัวเรือนเนาะรวมถึงทางเศรษฐกิจเนี่ยก็มีความที่จะยืดหยุ่นนะครับไม่กระทบต่อการขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากนะครับอย่างเช่นการเกิดการ refinance การล็อกดอกเบี้ยที่ต่ำนั่นเองครับเห็นเทรนด์ในเส้นสีน้ำเงินนะครับว่าความ sensitive ต่ออัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆโดยเฉพาะช่วงเกิดโควิดนี่นะครับจะเห็นภาพว่าการ refinance ตัว mortgage เนี่ยบูมอย่างหนักนะเพราะตอนช่วงโควิดเนี่ยดอกเบี้ยมันเข้าใกล้ศูนย์นั่นเองครับแต่การ refinance เนี่ยมันจะทนระยะเวลาได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่ถ้าเศรษฐกิจมันไม่ทรุดลงไปตามที่เฟดต้องการจริงๆเนี่ยแหมเงินเฟ้อก็ยังคงอยู่และเฟดต้องค้างอัตราดอกเบี้ยนี้เอาไว้นานกว่าที่คิดอันหากพูดกันจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการเกิด soft landing เนี่ยดูดีกว่าการเกิด no landing ด้วยซ้ำทาง Morgan Stanley นะครับออกมาบอกด้วยว่าการเกิด no landing หรือการไม่ลงจอดอะไรเลยแบบนี้นี่นะครับมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืนครับอาจจะรอเวลาให้เกิดขึ้นหนักๆด้วยซ้ำครับก็คือหมายความว่าการเกิด no landing เนี่ยไม่ใช่เกิดแล้วครับเป็นเพียงแค่การรอให้เกิดทั้ง soft หรือว่า hard นั่นเองแค่ลุ้นต่อไปครับในอดีตเนี่ยเคยมีเคสนะครับตัว soft landing ในปี 1966 ครับแต่ว่าการเกิด soft landing อันนั้นหลังจากการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเป็นเพียงแค่รอให้การเกิด hard landing เกิดขึ้นเท่านั้นนะครับอีก 3 ปีต่อมาครับนั่นก็หมายความว่าไอ้ตัวในอดีตเนี่ยนะครับที่มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยและจะมีการเกิด soft landing บ้าง 2 ใน 9 ครั้งเนี่ยนะครับแต่ว่ามันเป็นการรอให้เกิด hard landing ในภายภาคหลังนั่นเองครับและคำถามที่น่าสนใจคือว่าเราตกลงทองจะราคาขึ้นทำจุดสูงสุด all time high หรือพุ่งทะยานหรือเปล่าเนี่ยนะครับค่อนข้างน่าสนใจตรงนี้ครับว่าคือทองเนี่ยมันจะขึ้นจะลงได้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ demand ความต้องการของผู้บริโภคอย่างเดียวนะครับแต่มันเกี่ยวข้องกับพวกเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์รวมถึงธนาคารกลางอีกด้วยครับนั้นหากเราดูเรื่องของสมมติฐานจริงๆจะเห็นภาพว่าไอ้ตัว no landing เนี่ยแหมเป็นไปได้ยากจริงๆนะครับ no landing อาจจะเป็น การรอคอยให้เกิด soft หรือว่า hard landing ครับถ้าเรามองกันไปที่ soft landing บ้างแล้วนะครับหนึ่งคือว่าถ้า soft landing จริงๆนะครับต้องบอกทองคำเนี่ย perform ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบในอดีตนะครับกับการเนี่ยหุ้นอเมริกานะครับรวมถึงตัวพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยจะดูดีกว่าตัวทองคำครับดังนั้นถ้าเกิด soft landing จริงๆทองคำเนี่ยอาจจะไม่ได้ perform อะไรมากมายครับแต่ก็ไม่ได้ว่าราคาเนี่ยมันจะร่วงหายจนติดดินเลยก็ไม่ใช่นะครับแค่มันไม่ขึ้นแล้วก็เสียดายค่าเสียโอกาสที่หายไปถ้าไม่ลงทุนในหุ้นนั่นเองครับแต่ถ้ากลับกันนะครับเกิดตัว hard landing เนี่ยต้องบอกว่าทองคำนะครับจะ perform ได้ค่อนข้างโดดเด่นที่สุดเลยแหละครับเพราะหากดูในตัวอดีตที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าทองคำทำผลตอบแทนได้ดีนะครับท่ามกลางการเกิดตัว recession ครับอันนี้เนี่ยเป็นการเปรียบเทียบระหว่างทองคำนะครับกับตัว Treasury นะครับหรือว่าพันธบัตรรัฐบาลนั่นเองนะครับเห็นว่าทองคำเนี่ยก็ชนะในหลาย ๆ มิตินะครับหลายคนอาจจะบอกว่าไม่เอาหุ้นมาเปรียบเทียบด้วยเลยนะครับเอาตรงต้องบอกว่าท่ามกลาง recession เนี่ยหุ้นเนี่ยร่วงยับจนไม่เหลือนะครับส่วนทรัพย์สินที่ดูดีในช่วง recession ก็ได้แก่พันธบัตรรัฐบาลกับตัวทองคำนั่นเองนะก็ต้องบอกว่าบางครั้งทองคำก็ perform ได้ดีกว่านะครับซึ่งได้ดีกว่าเยอะเลยนะฮะแต่บางครั้งก็ไม่แน่ครับตัวพันธบัตรรัฐบาลทำได้ดีกว่าก็มีเช่นเดียวกันครับแต่ส่วนใหญ่ทองคำทำได้ดีกว่านะแต่ว่าประเด็นนี้เราพูดถึงแค่เรื่องของเศรษฐกิจอย่างเดียวนะครับว่าจะขึ้นดอกจะรักษาเงินฟงเงินเฟ้อได้หรือไม่ยังไม่นับเรื่องของภัยจากข้างนอกนั่นนะครับอย่างเช่นนะครับเรื่องของ geopolitics risk นะครับหรือความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์นั่นเองนะตอนนี้เนี่ยก็มีความกดดันนะครับด้านทั้งจีนทั้งไต้หวันอินเดียสงครามนะครับระหว่างอิสราเอลกับฮามาสโดยปกติในการเกิดความขัดแย้งตรงนี้เนี่ยทำให้ราคาทองคำเนี่ยทำผลตอบแทนได้ดีขึ้นนะครับประมาณ 3-6% อีกทั้งก็มีเรื่องของตัวการเลือกตั้งครั้งยิ่งใหญ่ด้วยนะครับอเมริกา EU อินเดียแล้วก็ไต้หวันครับเห็นเพราะว่าความผันผวนจะมีเกิดขึ้นนะครับถ้านักลงทุนเนี่ยหันมา hedge ด้วยทองคำเนี่ยอาจจะให้ราคามันขึ้นได้ด้วยนะครับอีกอันนึงก็คือเรื่องของ demand ในความต้องการของทางธนาคารกลางนั่นเองครับต้องบอกได้ผ่านมาในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานี่นะครับทองคำเนี่ยนะครับถูกซื้อธนาคารกลางค่อนข้างเยอะเลยถึงแม้ว่าอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีแรงกดดันไปเยอะนะฮะกล่าวคือคนทั่วไปอาจจะไม่สนใจทองคำแล้วก็ได้แต่ว่าธนาคารกลางเนี่ยซื้อขึ้นมาอย่างต่อเนื่องครับเพราะว่าในช่วงที่ดอกเบี้ยสูงถึง 5% เนี่ยทองคำปกติจะต้อง perform ได้ย่ำแย่มากเลยนะครับเพราะว่า real yield ไปเป็นบวกแต่ทองคำก็ยังคงรักษาโมเมนตัมแล้วก็ขึ้นแบบในจุดที่สูงสุดได้ครับก็ต้องบอกเลยว่า demand จากธนาคารกลางเนี่ยมาช่วยชีวิตทองคำไว้ในช่วงที่ผ่านมาจริงๆดังนั้นในปี 2024 เดี๋ยวปีนี้นี่ครับมีการเข้าซื้อทองคำมากขึ้นจากธนาคารกลางเนี่ยอาจจะทำให้ทองคำเติบโตไปมากขึ้นกว่านี้ก็ได้ในที่กลุ่ม BRICS นะครับหรือว่าทางจีนทางรัสเซียเองก็ตามเนี่ยก็ต่างมุ่งไปยังเก็บทองคำมากขึ้นแล้วก็ทดแทนตัวดอลลาร์นั่นเองครับและนี่คือบทวิเคราะห์จากสภาทองคำโลกหรือว่า World Gold Council นะครับมาสรุปกันดีกว่าว่าในคลิปนี้เนี่ยเราได้เห็นมุมมองอะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึงตัวราคาทองคำนะครับที่ว่าปี 2024 เนี่ยราคาจะเติบโตไปมากได้ไกลแค่ไหนครับซึ่งต้องยอมรับว่าใน 2 ปีที่ผ่านมาทองคำก็ perform ได้ค่อนข้างดีนะท่ามกลางการขึ้นของตัวอัตราดอกเบี้ยนะครับก็เชื่อว่าแฟนๆทองคำน่าจะพอใจกันประมาณนึงนะมันก็มี3 scenario นะครับที่ทำให้ทองคำเนี่ยราคาขึ้นหรือว่าราคาคงที่หรือว่าราคาลงนะครับนั่นคือการเกิด soft landing hard landing หรือว่า no landing นั่นเองนะครับ เอาอันดับแรกก่อนก็คือตัว no landing ก็คือไม่เกิดเศรษฐกิจขาลงเลย ทุกอย่างยังไปได้ดีแล้วขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งนี้ต้องบอกว่าเกิดขึ้นได้ค่อนข้างยากนะครับอย่างเช่นทาง Morgan Stanley บอกว่าการ no landing เป็นเพียงแค่การรอให้เกิด soft หรือว่า hard เท่านั้น เพราะว่าถ้าหากไม่มีการ landing เลยในเศรษฐกิจมันก็เติบโตร้อนแรงเงินเฟ้อจะกลับมานะครับทำให้เฟดเนี่ยไม่กล้าที่จะลดอัตราดอกเบี้ย ยังคงไว้สูงหรือว่าอาจจะขึ้นดอกเบี้ยมากกว่านี้ก็ได้ สุดท้ายแล้วก็จบที่ soft หรือ hard อยู่ดีถูกไหมฮะสองครับก็คือการเกิด soft landing ครับเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้นะครับแต่ก็บอกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะ ตอนนี้ sentiment ของคนเนี่ยอาจจะมองเรื่องของ soft landing เป็นสำคัญแล้วนะครับในอดีตที่ผ่านมาการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย9ครั้งนะครับจะมี 7 ครั้งเกิด hard landing ไปแล้ว จะมีการเกิด soft landing เนี่ยเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และในปี 1966 นะครับการเกิด soft landing เนี่ยนะครับก็ไม่ใช่แค่จบแค่ soft landing นะก็ตามมาด้วย hard landing ใน 3 ปีต่อมาครับ แต่ถ้าเกิด soft landing จริงๆจะเห็นว่าราคาทองคำอาจจะไม่ได้ perform ดีนะครับเท่ากับตัวหุ้นเท่ากับตัวพันธบัตรรัฐบาล ก็มีค่าเสียโอกาสแต่ว่าราคาก็ไม่ได้ร่วงยับนะดังนั้นใครถือทองคำท่ามกลางการเกิด soft landing อาจจะเซ็งๆนิดหน่อยแต่ว่าก็ยังรักษาความมั่งคั่งได้นะครับอีกฝั่งหนึงคือตัว hard landing ครับถ้าเกิด hard landing เศรษฐกิจถดถอยจริงๆเนี่ยทองคำจะ perform ได้ค่อนข้างดีเลย ตามประวัติมาเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับและครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เกิดแค่เรื่องของเศรษฐกิจอเมริกาเดียวนะมันมีเรื่องของความเสี่ยงจากภายนอกเช่นจีนรัสเซีย การเลือกตั้งครั้งใหม่สงครามอีกที่เกิดขึ้นมากมาย อีกทั้งนะครับมีเรื่องของ demand ของธนาคารกลางที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยทำให้ตรงนี้เนี่ยก็ส่งเสริมทองคำให้เติบโตขึ้นไปอีกครับและนี่คือบทวิเคราะห์จากทาง World Gold Council นะแล้วเพื่อนคิดว่าไงบ้างล่ะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์กันได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะครับถ้าคุณชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live นะครับและใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยผมมีห้องเรียนวงในนะที่เรารวบรวม research หรือว่า premium content กับนักลงทุนใครนักลงทุนต้องการข้อมูลที่เพิ่มเติมในการลงทุนช่วงหัวต่อเนี่ยต้องห้ามพลาดนะครับกด add กดจอยที่ข้างล่างนี้เลยครับ และถ้าใครนะครับต้องการเรียนการลงทุนอสังหาจากผมนะครับผมมีสัมมนาสด 2 วันที่มีชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหา โดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยง กด add ที่ @kimpropertylive ข้างล่างนี้เลยครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะสุดท้ายที่นั้นกว่าก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ
ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add LINE มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.